สวัสดีค่ะ TWC AUTOSPORT นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมค่ะ ที่ TWC AUTOSPORT นะคะ ศูนย์รวมบริการช่วงล่างอย่างครบครันค่ะ วันนี้นะคะไอจะพาเพื่อนๆมาดูของแต่งสำหรับรถตู้รุ่นใหญ่ค่ะ วันนี้ให้เราเรียกกันว่ารถตู้รุ่นใหญ่นะคะ นั่นก็คือรถรุ่น Hyundai H1 ค่ะ ที่เพื่อนๆหลายๆคนนิยมกันนะคะสำหรับเซ็ตยอดนิยมนะคะของรถตู้ Hyundai H1 ค่ะ ก็จะเป็นโช้ค Queen Series นะคะ ที่เป็นรุ่นล่าสุดนะคะของรถ Hyundai เลยนะคะ ที่ Profender ผลิตมา ด้านหน้านะคะโช้ค Queen Series เนี่ยจะปรับได้ 16 ระดับค่ะ ส่วนด้านหลังปรับได้ 8 ระดับ และที่สำคัญคือโช้ครุ่นนี้นะคะ ที่เรียกว่า Queen Series เนี่ยเวลาปรับค่ะ ปรับ 1 เบอร์ของเขาเนี่ยจะได้ทั้งค่า bump และ rebound เพราะฉะนั้นนะคะ มันจะค่อนข้างลงตัวเป็นระบบใหม่ค่ะ โช้คตัวนี้มันจะเป็นระบบใหม่ มันจะปรับแล้วมันค่อนข้าง firm ทั้งยุบและยืดนะคะบางคนอาจจะงงอะไร bump bump rebound เอาง่ายๆเลยยุบและยืดจ้า ตัวปรับก็ปรับง่ายเหมือนเดิมนะคะ Profender ออกแบบมาเห็นไหมคะ ก็จะมี mark บอกชัดเจนสำหรับด้านหลังนะคะ ปรับเบอร์1เลขน้อยคือนุ่มสุดนะคะ เลขมากคือแน่นสุดนะคะ ใช้งานง่ายค่ะ พูดเลยโช้คแบรนด์นี้ออกแบบมาใช้งานง่ายมากนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีเดี๋ยวไว้อันนี้ประกอบเสร็จแล้วจะปรับให้ดูกันอีกทีนึงดีกว่า แต่บอกเลยว่ากระบอกใหญ่พื้นที่การทำงานเยอะแถมปรับความนุ่มหนึบได้ 16 ระดับ ไอว่าฟินมากค่ะรุ่นนี้นะคะ setup พร้อมสปริงนะคะ สปริงของ Profender รุ่นนี้ที่ออกแบบมารองรับน้ำหนักรถของ Hyundai ให้มันไม่ยวบให้มันไม่เท ให้มันไม่เอียงเยอะค่ะ รับรองว่าคุณจะขับสนุกขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวจับเจ้าเซตนี้นะคะ ใส่เข้าไปในรถ Hyundai เสร็จ เราจะมาถ่ายรีวิวให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวไอซ์จะพาไป test drive กันค่ะ มาดูกันว่าจะเป็นไง แต่พูดตรงๆ นี่แค่ออกตัว รถไม่มีเด้งไม่มีโคลงขับดีว่ะ นี่แค่แบบจะออกตัวนะ พูดตรงๆว่ารู้สึกดี เวลาได้ขับรถดีๆอะค่ะ ที่มันเป็น feeling ดีๆอะเราก็จะมีความรู้สึกว่ามันมีความสุข ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไอจะพาเข้าไป test ในโซนที่มีลูกระนาดเยอะที่สุด อันเนี้ยจะเป็นซอยที่ไออะแอบเข้าไป test รถครับ ไม่อยากจะสารภาพเลย พูดตรงๆ แต่ว่า ด้วยความสัตย์จริงคือลูกระนาดเยอะมาก มันเป็นจุด test รถที่ดีว่าเวลาปกติเนี่ย ถ้าขึ้นลูกระนาดอะมันโค้งใช่ไหมโค้งเยอะ แต่พอเราใช้เนี่ยเห็นไหมมันแทบไม่รู้สึกอันนี้บอมแรก มันก็เลยเป็นที่ที่ทำให้เรา test รถแล้วรู้ว่าเฮ้ยมันแบบว่ามันเห็นผลจริงไหมสำหรับการที่จังหวะยุบอันนี้ ลูกระนาดต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ หมู่บ้านอันจอแจนิดนึงนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ขับเร็วหรือขับแล้วให้เกิดความเสี่ยงกับคนในหมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเราก็ขับแบบเรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราต้องการแค่ test ว่าจังหวะยุบจังหวะยืดเนี่ยมันเหมาะและลงตัวไหมเบอร์ที่เราปรับอยู่เนี่ยมันดีหรือยังก็ลอง test ไปค่ะ แต่ test แบบมีสติ ถ้าสำหรับไอซ์อ่ะคง happy feeling มากไอคิดว่าลูกค้าชอบเพราะลูกค้าเจ้าของรถเป็นผู้หญิงค่ะนะคะ ก็จะชอบแบบสไตล์ที่คือลูกค้ามีประเด็นมาก็คือมันมีความโคลงที่ค่อนข้างเยอะหนึ่งมันโคลง มันโยก ลูกค้าบอกมันเด้งอ่ะ อันเนี้ยไอว่า น่าจะหาย เพราะว่าเรื่องประเด็นนี้มันดีมาก เพราะตอนนี้เรา test กันในจังหวะที่ลูกค้า request มาสำหรับการเปลี่ยนโช้คอัพนะคะ เนื่องด้วยรถคันนี้ก็อายุเยอะอยู่เนาะก็เกิน 6 ปี แต่มันเป็นรถตู้ที่ใช้ดีอ่ะ มันไม่ได้มีปัญหางงแงอะไรเลย นอกจากถึงอายุเราก็ดูแลเขา พอดูแลแล้วลูกค้าก็เลยอัปเกรดไปเลยในตัว ให้เพื่อนๆดูว่าแบบมันขับสบาย อันนี้ลูกระนาดต่อมานะคะ ก็ อย่างที่บอกวิ สบายมาก พอ test รถและรถมัน feeling ดีแบบนี้คือมันได้ในส่วนที่ลูกค้าต้องการในเรื่องของจังหวะยุบจังหวะ ขึ้นลูกระนาดที่มันกระชับขึ้นลดอาการโคลงโคลงหัวโยกโยกไอ้ว่าลูกค้าคง happy เพราะลูกค้าทำกับไอไม่ใช่คันนี้คันแรกนะ โอเคงั้นเราไปทดสอบการทำงานช่วงล่างหลังจากเรา set up เสร็จให้ลูกค้าก่อนส่งมอบรถนะคะ เพราะว่าเรานัดส่งลูกค้ามาติดตั้งเช้านะคะเราก็บอกว่าเดี๋ยวกลับไปทำธุระทำงานก่อน เดี๋ยวจะกลับมารับรถช่วงบ่ายนะคะทำรถเสร็จตั้งศูนย์เรียบร้อยนะคะ พูดถึงโช้คตัวนี้ก็จะบอกว่าโช้คตัวนี้นะคะ รุ่นอย่างที่บอกไป อารมณ์มันแบบต้องเอางี้โช้คตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Queen Series ที่เป็นระบบใหม่ล่าสุดนะคะ ปรับเบอร์เดียวได้ถึง2 feeling เพราะฉะนั้นไอ้ว่าพอการปรับแบบนี้มันค่อนข้างจะเหมาะกับรถที่เป็นเหมือนแบบรถ VIP แบบนี้นะคะ การทำงานก็ค่อนข้างกระชับ แล้วก็เนี่ยพอจังหวะที่รถจอแจการ control รถมันง่ายอะ่ะ ถึงจะเป็นรถใหญ่แต่มันไม่โคลง เวลาเราเปลี่ยนเลนก็สบายๆค่ะ เหมือนขับรถเก๋งแต่ feeling คือเนียน อยากให้ลูกค้ามานั่งอยู่บนรถจริงๆเลยอะถ้าลูกค้ามีเวลา อันนี้ ขึ้นเวฟนะคะ ลงขึ้นลงสะพาน กอบอมก็สูงอย่างที่เห็นเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นโค้งนะคะ โค้งนี้นะคะ เอาอยู่ไหม นิ่งไหม ให้ดูไป ดันไปจ้ะ โค้งไปจ้ะ โค้งไป นะจ๊ะ ช่วงนี้กำลังจะเที่ยงนะคะ ปกติถนนศรีนครินทร์จะค่อนข้างแน่น เราก็จะไม่ค่อยมาเยือนซอยนี้ถนนนี้ แต่ว่าวันนี้ทำไมมันโล่งอย่างเงี้ย ไม่เหมาะกับการ test รถเลยอะจะได้รู้ว่าเวลาจังหวะที่เราโยกไปแล้วมันเป็นยังไง อันนี้เปลี่ยนเลนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าเหมือนไอ้ขับทางตรง ไม่ใช่นะ นี่เปลี่ยนเลน เปลี่ยนเลนแล้วมันนิ่งขนาดนี้เลยจ้ะ เปลี่ยนเลนให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเลนข้างหน้าอีกที ให้เพื่อนดูว่าเวลาเนี่ยที่เปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมาคือมันกระชับมาก อยากให้เพื่อนๆรู้สิ่งนี้ว่าการอัปเกรดช่วงล่างไม่ใช่แค่การซื้อของที่แพงของแบบบางคนรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันต้องซื้อปกติเปลี่ยนโช้คเดิมๆเนี่ย10,000 20,000ก็อยู่แล้ว อันเนี้ยโช้คเซตนี้ปรับได้นุ่มหนึบ 16 ระดับนะคะ ด้านหน้าด้านหลังปรับได้ 8 ระดับความนุ่มหนึบคุณใส่แล้วคุณยังดีไซน์ความนุ่มหนึบได้ด้วยตัวเองนะคะ แถมมีสปริงที่มันอัปเกรดให้มันกระชับขึ้นน่ะทั้งหน้าและหลังกับงบเพียงประมาณ 50,000น่ะตอนนี้มันมีโปรโมชั่นอยู่ไงมันทำให้คุณขับและปลอดภัยขึ้นน่ะ มันก็ไอ้ว่ามันคุ้มนะ คือก็ถ้าโดยรวมจากการ test ในครั้งนี้ไอ้ว่ามันแบบมีเต็ม10ไอ้ให้แบบไปเลยอ่ะ10แต่ทีเนี้ยผลนะเดี๋ยวไอ้ว่าให้ลูกค้าไป test เองอีกรอบหนึ่งดีกว่า ถ้าถามโจทย์ที่ลูกค้าให้มาเมื่อเช้าที่คุยกัน ไอ้ว่ามันครบแล้ว ทีนี้ก็เหลือลูกค้ารับรถอย่างเดียวเลย เพราะว่าอย่างอื่นเรียบร้อยพวงมาลัยตรงแดวขับถนนปล่อยมือได้เลย คือพวงมาลัยดีมากนะคะ ตั้งศูนย์เรียบร้อยเพราะว่าคือต้องบอกว่าร้านไอทำช่วงล่างเสร็จตอนนี้ก็แนะนำลูกค้าตั้งศูนย์ตลอดนะคะ อันนี้ทางตรงปล่อยมือสบายอ่ะจะมีทางโค้งแล้วเราไปดูกันดีกว่าเดี๋ยวจะเข้าซอยข้างหน้านะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่เดินทางมาหาไอนะคะ ถ้ามาจากศรีนครินทร์มุ่งหน้านะคะ มุ่งหน้าไปทางซีคอนก็ซอยศรีนครินทร์56 ค่ะ จะเป็นถนนทางลัดเข้าเซ็นทรัลหรือเห็นป้ายอบอร่อยค่ะ นอกจากคุณมาทำรถแล้ว คุณก็ยังมาทานอาหารอร่อยๆได้นะจ๊ะ ร้านนี้ไอชอบ ไอว่าอาหารเขาพวกวัตถุดิบเขาอะสด อันนี้นอกเรื่องนะ แต่บอกเลยว่าอร่อยเพราะไอทานอยู่ประจำอันนี้เป็นการ test ที่ดีมากนะคะ นอกจากเรา test ลูกระนาดแล้ว เราก็มา test ในเรื่องของฝาท่อระบายน้ำตลอดเส้นค่ะ ข้ามคลองเล็กๆนะคะ ตรงไปเดี๋ยวก็จะเจอร้านไอซ์ค่ะ หาไม่ยากง่ายๆ เพราะว่าของไอซ์มันพิกัดตรงอยู่แล้วเนาะ และตอนนี้ค่ะ เราก็กลับมาจากการ test drive นะคะ หลังติดตั้งโช้คอัพของ Profender รุ่น Queen Series ให้กับรถ Hyundai H1 คันนี้เลยค่ะ เมื่อกี้ที่ไป test มาไอว่าตอนนี้ ไม่มีโช้ครุ่นไหนที่ดีไปกว่านี้แล้วค่ะ เพราะที่ไอทดสอบ feeling เมื่อกี้ เนียนนุ่ม กระชับสำหรับเนินลูกระนาด happy มาก ไอว่าแบบหูยมันดีอะไรขนาดนี้แค่เปลี่ยนโช้คอัพนะคะเนี่ยโช้คสปริง Profender ค่ะ แนะนำเลยสำหรับ Hyundai H1 ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ สงสัยข้อมูลอะไรสอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่ TWC AUTOSPORT ค่ะ และก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe and กดกริ่งติดตามด้วยค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ